ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เคยมีความพยายามเอาแท่งพลูโตเนียมใส่เข้าไปในเตาปฏิกรณ์ของเรือดำน้ำเพื่อให้ overheat และเกิดการระเบิด แบบเดียวกับ Tsar Bomba ความจริงหลักการทำงานของระเบิดซาบอม ตัวระเบิดจะมีขนาดใหญ่ ยี่สิบสี่ ตัน ต้องใช้เครื่อง ที ยู เก้าสิบห้า วี ออกจากฐานรัสเซียเข้าสู่ตำแหน่ง เครื่องจะปล่อยลงสู่พื้นดินล่มจะกางออก เพื่อถ่วงเวลาให้เครื่องบินหนีพ้นระยะ ด้านหัวจะมีเสาวิทยุ สอง ต้น ส่งสัญญาณจนถึงระยะห่างจากพื้นดิน สี่พัน เมตรที่ตั้งไว้ เริ่มจุดระเบิดพลูโตเนียมกลมๆ สอง ลูกหัวท้าย ด้วยไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ หัวลบเพิ่มอุณหภูมิอย่างรวดเร็วเป็น หนึ่งแสน องศา พร้อมกับเกิดปฏิกิริยา chain reaction รังสีเริ่มกระจายออก แกนพลูโตเนียมตรงกลางทำปฏิกิริยากับยูเรเนียมด้านนอกสำหรับลูกนี้ซาคารอฟลดจำนวนยูเรเนียมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรงระเบิดจาก หนึ่งร้อย เหลือ ห้าสิบ เมกะตัน หลังจากปฏิกิริยาเกิดลูกไฟขนาดใหญ่กว้าง แปด กิโลเมตร เกิดคลื่น shock wave รอบบอลไฟอัดลงพื้นดินทำให้เกิดการสะท้อนกลับของรังสี กลายเป็นลักษณะรูปดอกเห็ด ลูกบอลไฟจะยกตัวสูงและกว้างขึ้น แรงกระแทกของ shock wave ทำให้เกิดแผ่นดินไหว ห้า แมกนิจูด ส่วนเครื่องบินห่างไป หกสิบ ไมล์ยังรับรู้ถึงแรงสั่นสรุปในภาพยนตร์เอาแท่งพลูโตเนียมเข้าไปในเตาปฏิกรณ์เรือดำน้ำไม่ทำให้เกิดการระเบิด เตาปฏิกรณ์ใช้ยูเรเนียม สองสามห้า มีความบริสุทธิ์ สามเปอร์เซ็นต์แต่ระเบิดนิวเคลียร์ใช้ยูเรเนียม สองสามแปด มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีแค่ แปด ประเทศในโลกที่ทำได้ ส่วนอิหร่านสังเคราะห์ได้บริสุทธิ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถูกสกัดดาวรุ่งซะก่อน